สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม คือทำอะไรกันอยู่
Moonwalk moonwalk
ผมยืนตรงนี้อ่ะ position อยู่ตรงนี้
อ้าวเฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห
โอเคอะ เราต้องมีท่าป่ะ
เอาท่าอะไรเอามาเลยเชิญตามสบายครับ ไม่ได้พูดสักทีแต่รู้เรื่องไหมเนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูม Autobahn นะครับผมแล้วก็พี่ชิด Autobahn นะครับวันนี้อยู่ที่ Autobahn ไทยแลนด์นะครับคุณผู้ชมวันนี้มีอะไรครับพี่ชิด
สวัสดีครับ วันนี้บอกเลยว่ามาเขาเรียกว่าพี่บิ๊กบึ้มของเรา
จ้า
แล้ว ซีรีส์แปด เอ๊ะหรือ เอ็ม แปด
เป็นซีรีส์แปดครับผม
อ่าแปดแปดอะไรครับ
เอ็ม แปด
ห้าศูนย์
แปด ห้าศูนย์ ไอ นั่นเองครับคุณผู้ชม
ก็คือเขาเรียกว่าตัวเครื่องใหญ่เลย
ใช่ ตัวเครื่องใหญ่ตัวแรงนะครับผมเป็นเครื่องเบนซินนะครับปุ้งปังปุ้งปังหน่อยครับผมคันนี้ก็คือเคยทำกับเราไปแล้ว อย่างที่เคยเห็นกันนะครับผมในวิดีโอก่อนหน้านั้น
อืม ใช่ครับ
ต่างๆนะมาอัปเกรดก็คือเคยทำเป็นคาร์บอนไปเนาะ
ครับ อ่ามีกระจังหน้าแล้วก็พวกคาร์บอนรอบคันพร้อมปลายท่อเออ
แล้วก็ wrap
wrap ด้วยตอนแรกไม่ใช่สีนี้อ่านี่เพิ่ง
สีใช่แล้วก็ wrap สีด้วย
wrap เปลี่ยนสีใหม่
ครับผมคราวนี้นะต้องเสริมความหล่อเหลาเอาการ
เปลี่ยน ถูกต้องพอ wrap เสร็จอะไรเสร็จคือล้อมันไม่ได้อ่ะใช่ไหม
ด้วยความที่เขาเป็นพี่ใหญ่แห่ง BMW Series แปดนั่นเองนะครับเป็น
ก็เลยต้องจัด
ตัวเจ๋งสุดละ
อ่าล้อแบบเอ้ยเขาไม่ใช่ล้อเขาล้อขอบเท่าไหร่ครับ
ล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ ที่เห็นตรงหน้านี้เลยฮะ
อ๋อเหรอครับ
แบรนด์อะไรพี่
BC Forged ครับผม
ว้าว
อันนี้คือลายอะไรครับคุณบุ๋ม
อันนี้คือลายแหม่พี่อ่านมาพี่อะ
ซี เอช ศูนย์สามสาม
ซี เอส ศูนย์เฮ้ย เอส ซี ศูนย์สามสามคุณผู้ชมครับผม
อ่าแบบมันเป็นมุกครับให้ตบเป็นมุกให้ตบเป็นมุกให้ตบ
เชื่อ โอเคครับคุณผู้ชมเกือบหลมเหลื่อมหลวมตัวแล้ว เอส ซี ศูนย์สามสามนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ตัวนี้นะครับเป็น
อ่า
custom นะครับวิวนะฮะแล้วก็ลูกค้าเลือกสีตรงริมนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่า Royal Gold นะครับผมแล้วก็ตรงก้านนะครับผมเป็นเอ่อ brush Dark Black นะครับผมจริงๆมันจะมีหมุดออกมาด้วย
ใช่มัน เออนี่แบบ
แต่อันนี้เลือกหมุดซ่อนอยู่ข้างหลังข้างหลังเป็น
ไม่มีหมุด แต่มันเป็นล้อสองชิ้นใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นล้อสองชิ้น ข้างหลังเป็นหมุดสีเงิน
อ๋อมีหลังมีหลังเป็นหมุดสีเงินด้วยใช่ไหม
ใช่ silver silver ครับผม silver hardware
อันก้านเนี่ยเขาเรียกว่ากึ่งกึ่งเงากึ่งด้านหรือเปล่าครับคุณบูม
ไม่ใช่ครับมันเป็น brush dark black เลยมันจะเป็นเงาสี
เป็น ด้านๆเลย
brush ก็คือจะมีเส้นของการปัด
อ่าบัตรเป็นเส้นๆ
ใช่ครับผม
อ่าโอเค
สวยงามเท่แน่นอนไม่เหมือนใคร
อันนี้เขาเรียกว่าทองแบบทองไหนครับทองผู้ดี
ทองแบบ royal ครับทองแบบเขาเรียกว่า
แบบรอยัลแบบ คนรวยอะไรอย่างงี้
เขาเรียกว่าสุลต่าน
เหรอสุลต่าน
สุลต่านเจ้าชาย
อ่าโอเค
เขาเรียกว่าเจ้าชายดูไบ
ดูดีดูดี
มาติดมาติดตั้งในคันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันครับผมล้อ BC Forged นะอยู่ในรถซีรีส์แปดคันนี้นะ แปดห้าศูนย์ ไอ เนี่ยจะสวยงามขนาดไหน
น่าจะเข้ากันได้ดีแน่ๆมิชลิน
ยี่สิบเอ็ด นิ้วยางอะไรอ่ะพี่ลืมพูด
Pilot Sport โฟร์ เอ็กซ์ ครับผม
ครับผม
โฟร์ เอส นะครับผมตัวท็อปสุดครับ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานไปหน่อยก็จะรั่วๆอย่างเงี้ย
โอเคครับ
โอเคงั้นเราไปดูเลยไหมพี่ตอนติดตั้งเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ได้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
จริง
ไป go
เย้ ครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วกับการติดตั้งล้อ BC Forged นะครับผม HC ศูนย์ สาม สาม นะครับผมในซีรีส์แปด แปดห้าศูนย์ ไอ G สิบห้า คันนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม สวยงามไหมครับผมโหกับ part ที่เราได้ติดตั้งไปนะครับผมเป็นคาร์บอนรอบคันนะครับผมแล้วก็ wrap สีนะครับผมเป็นสีแบบนี้ครับ metallic สีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมตัดด้วยล้อสี Royal Gold นะครับผมแล้วก็ตัวก้านนะครับผมเป็น Brushed Dark Black นั่นเองครับผมโคตรเท่ครับผมเนี่ยฮะพอรัดยางกับมิชลิน โฟร์ เอส นะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยครับลายยางเนี่ย matching กับตัวล้อที่เป็นสีแบบนี้จริงๆครับผมดูหรูหราดูสปอร์ตด้วยนะครับผม feel แบบเหมือนดูไบสไตล์นะครับผมก็คือมีความหรูหรา มีความร่ำรวยนั่นเองนะคุณผู้ชม เปลี่ยนเป็นเคสได้นะฮะล้อนะครับผมสีฮวงจุ้ยนะฮะสีทองนะครับโอเคก็นะครับผมโอเคครับผมด้านหลังก็ออฟเซ็ตพอดีนะครับผมสวยงามนี่เลยครับด้านหลังก็ออฟเซ็ตพอดีสวยงามครับผมหน้าหลังเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับผมเหลือแค่ใส่ lowering kit อย่างเดียวครับผมให้มันออกมาเตี้ยวนี่แต่ว่าถ้าเตี้ยวนี้เนี่ยเราจะขับแบบซิ่งๆแบบเดือดๆนะฮะแน่นอนนะคุณผู้ชมก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมล้อ BC Forged นะครับแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อมาเลยผมที่ ไลน์ แอด แอด ออโต้บาร์นะคุณผู้ชมก็มีแอดมินตอบตลอดนะครับผมอยู่ด้วยกันตลอดนะครับผมก็ใครสนใจล้อแบรนด์อื่นก็ได้นะครับผมติดต่อมาได้เลยครับผมที่ ไลน์ แอด แอด ออโต้บาร์นะผมหรือว่าอยากจะให้ custom ล้อนะครับผมเราทำได้นะครับผมเลือกได้นะผมมาคุยกันได้นะว่าอยากให้รถออกมาแบบไหนแบบนี้หรือเปล่าครับผมโอเค แล้วก็ฝาก YouTube Channel นะครับผมเอ่อ Autobahn Thailand นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow up พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็มีเอ่อ Facebook ไอ จี นะครับผม TikTok นะครับผมช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Follow up พวกเราด้วยนะคุณผู้ชมก็วันนี้ผมบูมมันตบานะผมขอลาไปกับเจ้านี่เลยครับผมล้อ BC Forged กับซีรีส์แปดนะครับผมแล้วก็ผมมีท้ายคลิปนะคุยกับลูกค้าหน่อยว่าชอบกับ feeling นี้ยังไงนะครับผมเจ้าของคันนี้นะครับผม จี สิบห้า แปดห้าศูนย์ ไอ ซีรีส์แปดนะครับผมไปเจอแล้วฮะขอบคุณมากครับวันนี้ บ๊ายบาย
What's up, guys? Um, we have Mister Mauro here,
Right.
and yes, he got this B M W um, M eight fifty, right?
Yeah, M eight fifty.
Yeah. So um, before like um, you came into us with like like just blank car, right? It's completely stock, right?
Yeah, basic car, very standard, very like luxurious, chill style.
Yeah.
And we wanted to make it a bit more aggressive, you know, make it worth the engine and worth the The value of the car, basically.
Yeah, definitely, right?
Yeah. Yeah.
So yeah, you got your car um wrapped first.
Yeah, so we started with the wrap. Originally, it was a more of a soft blue color,
Yeah.
and we wanted a bit more, you know, like a, we want to show more the curves in the hood, more of the sides.
Yeah, definitely, man. You can,
So we went for a nice satin blue,
yeah.
and then, uh, yeah, started going some more cosmetic stuff.
Yep. So you got like um the carbon part as well, right?
Yeah, we did full carbon, like the front lip, side skirts, diffuser, the mirrors, uh, and then door handles and the duck lip in the back.
Yep. Yeah, man. So and then today you came in to get this wheel B C four, right?
Yeah. Yeah.
This is like the final transformation for the cosmetic, right?
Yeah, we got the final, yeah, the final cosmetics transformation, just to get a bit of the fitment in the back, a bit more of a nice style, you know, inched up from twenty to twenty-one inch rims.
Yeah. Yeah. Yeah.
And also just, you know, get a bit more of the pop from the rim color, you know, a bit of a nice like brushed gold with nice, uh, metal black.
Yeah. Yeah, man. Like um, I'm glad it's not like too too shiny, right?
No, yeah, I was glad. Originally, I thought it was gonna be a bit more gold, but I'm glad it's, it's not, because this is a bit more, it fits the car better than a bright gold.
Yeah, yeah. Yeah, it does.
So it, it's really nice. And in the sunlight, it looks really, really good as well. Yeah, it's really nice.
Yeah, man, that's cool. So any plans for the future for this car?
Yeah, I think the future plans is more engine-based tuning. So maybe some like, uh, intake system,
Yeah.
uh, and then a bit of, uh, maybe downpipes for the exhaust.
Yeah.
Uh, and then just, you know, beef it up, tune it to maybe get up to like the seven hundred horsepower. 'Cause now it's, it's good, but it can, it can always get better.
<laughs> Yeah. You can do more, right?
Yeah, it can always get better. Yeah.
Yeah, man. Air intake is probably a good step to like start off.
Very, yeah. I think definitely intake is gonna make it sound better as well.
Right?
You can hear it when you drive.
Yeah, definitely.
So I think once we do that, then I think the car will be perfect.
Yeah.
Yeah, it'll be really good.
All right, cool. All right, thanks for coming to um to us today, man.
No problem. Of course, I like the shop, and it, it's always good service and really nice, uh, help. So I wouldn't go anywhere else. All right, man.
Thank you, man. All right, thanks, guys.
See you.
See you.
Come up.
สวัสดีครับ
Yeah.